ท่าบริหารหลังตื่นนอนทำยังไง ไปดู ท่าแรกให้เรากระโดดข้อเท้าขึ้น ค้างไว้ 5 วิ หลังจากนั้นกระโดดข้อเท้าลงทำแบบนี้สลับกันทั้งหมด 10 ครั้งนะคะ ท่าที่ 2นำขาขึ้นมาแบบนี้ ให้นำมืออีกข้างหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะ กดขาลง นับ1ถึง5ทำแบบนี้สองข้างสลับกันนะคะ หลังจากนั้นท่าสุดท้ายให้ลองลุกขึ้นมาจากเตียงทำมือกากบาทแบบนี้ ยกขึ้นมา พอมืออยู่หลังศีรษะ ให้ปล่อย เหมือนท่าบิดขี้เกียจเลย พอเราตื่นเช้ามา เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงและสดชื่นค่ะ
โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ ใกล้หมอ ใกล้ใจ ใกล้คุณ อบอุ่นในบริการมาตรฐานสากล